เขาบอกว่าอายุ สิบห้า จะสูงขึ้นได้อีกไหมคะ ตอนนี้เนี่ยสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เป็นอย่างเงี้ยสูงเท่านี้มาสี่ปีแล้วค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
ค่ะทั่วๆไปเวลามีประจำเดือนมาความสูงจะหยุด สามปีหลังจากมีประจำเดือนนะคะ ก็คือกระดูกปิดนะคะ
ค่ะ
กระดูกอ่อนที่มันทำให้เจริญเติบโตปิด growth plate มันปิด ดังนั้นก็คือ
อืม
ไม่ค่อยสูงแล้วค่ะอาจจะสูงได้อีกเล็กน้อยแล้วไม่ค่อยสูงแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเด็กนะคะ ถ้ามีประจำเดือนเร็วน้องตัง
อืม
เร็วกว่าเก้าขวบนะคะ แล้วก็ตัวเตี้ย อันนี้ควรจะหยุดการทำงานของประจำเดือน
ค่ะ
เพราะจะทำให้ตัวเตี้ยนะคะ เนื่องจากว่ากระดูกจะปิดเร็วนะคะ
ค่ะ
ปิดภายในสามปีหลังจากมีประจำเดือน แต่ถ้าเขาสูงพอแล้ว อายุสิบขวบ สูงพอแล้วก็มีประจำเดือนก็โอเคนะคะ ก็ปล่อยให้มีประจำเดือนได้ โดยทั่วไปเราเอาเลขเก้านะคะ เมื่อไหร่เก้าขวบมีประจำเดือนต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ก็อย่าปล่อยให้มีประจำเดือนก่อนเก้าขวบ แต่ถ้ามามีประจำเดือนแล้วจะก็เรียกว่าช้าไป
อืม
ให้สังเกตอาการเป็นสาว ถ้าเกิดก่อนเก้าขวบพบแพทย์เลยนะคะ อาการเป็นสาวเช่นนมตั้ง
อืม
มีกลิ่นตัวนะคะ มีตกขาวนะคะ แล้วก็จริงๆอีกอาการหนึ่งที่บอกเป็นสาวคือสูงอย่างรวดเร็ว นะคะ
ค่ะ
คือสูงอย่างรวดเร็วนี่คือหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ เพื่อนๆหนึ่งร้อยสามสิบเราซัดไปหนึ่งร้อยสี่สิบ ปรากฏสุดท้ายเราก็ยังเตี้ยกว่าเพื่อน
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อนมันก็ค่อยๆสูงไปเรื่อยๆ
เออ ๆ ๆ ค่ะ
เต่าเดินไปเรื่อยๆแต่กระต่ายหยุดนิ่งไปแล้วหลับไปแล้วนะคะ ก็คือความสูงเราก็จะ เตี้ยกว่าเพื่อนๆนะคะ มีสูงเร็วช่วงเดียวหลังจากนั้นก็ไม่สูงเลยนะคะ
อืม
สรุปถ้ามีการเป็นสาวก่อนเก้าขวบ พบแพทย์นะคะ เพื่อเพราะลูกสูงด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้พร้อมที่มีจะมีประจำเดือนในวัยที่เหมาะสมด้วยนะคะ
ค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยพอเริ่มจะโตเนี่ยนะคะ ก็เริ่มต้องสังเกตตัวเองแล้วแหละ และที่สำคัญก็คุณพ่อคุณแม่ด้วย ต้องสังเกตลูกสาวด้วยว่า เอ๊ะ จะเริ่มเข้าสู่วัยสาวหรือยัง สูงพอหรือยัง นี่ก็เรื่องสำคัญเนาะ หลายๆคนอาจจะ อาจจะยังมองไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ ถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ประจำเดือนจะมาเนี่ย ช่วงนี้สำคัญในเรื่องของความสูง แล้วก็การเจริญเติบโตต่างๆด้วยนะคะ